สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมทันวัฒนชุมศรีสันครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งเครื่องทำน้ำแร่ Alklamag แบบง่ายๆ นั่นเองนะครับผมอันดับแรกเรานะครับ เมื่อเราแกะกล่องมา เราจะเจอสายยางแบบนี้ภายในกล่องครับ จากนั้นเนี่ยเราแกะขึ้นมาครับ นำสายยางออกมาจากในถุงนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราจะมีหัวก๊อกแล้วก็สายยางให้ทั้งหมดสองสายด้วยกัน สายยางสองสายเราจะมีสาย in และก็สาย out สาย in จะเป็น สีน้ำเงิน สาย out จะเป็นสีขาวนั่นเอง วิธีการติดตั้งแบบง่ายๆครับทุกท่านครับ นั่นก็คือครับเราจะมีนะครับ in และก็ out นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ ทำได้แบบง่ายๆตรงที่เราสามารถนำสายยางตรงนี้นะครับ ต่อเข้าไปได้เลยครับ ให้มันลงล็อกนะครับ ดันไปให้สุดครับ ทั้ง in แล้วก็ out ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเรานำนะครับหัวก๊อกตรงนี้นะครับ ต่อเข้ากับก๊อกซิงค์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บิดครับ หมุนเกลียวให้แน่นได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วกับเครื่องทำแร่ Alklamag ของเรานั่นเองนะครับ แล้วในส่วนของสายยางนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ายาวไปหรือเปล่าหรือสั้นไปหรือเปล่า เราได้ทำการเผื่อสายยางมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการที่เราจะติดตั้งเครื่องทำแร่ Alklamag ให้ห่างจากตัว ซิงค์แบบนี้ก็ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยมั่นใจในคุณภาพของน้ำดื่ม มั่นใจในการลดปริมาณสารปนเปื้อนที่มากับในน้ำ มั่นใจในการเพิ่มแร่ธาตุและความเป็นด่างให้กับในน้ำ มั่นใจเครื่องทำแร่ Alklamag นะครับ